หมูเชื่อ Channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม หินกินเหล็ก หินกินเหล็ก อีกหนึ่งตำนานของภูเขาควาย กล่าวกันว่าหินกินเหล็กนั้น เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่มีอยู่บนภูเขาควาย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นดินลาว ครั้งแรกของการพบเจอหินกินเหล็กนั้นท่านว่าเกิดจากการที่ชาวบ้านแถวนั้นไปขุดต้นไม้บนภูเขาควาย แล้วปรากฏเป็นเรื่องแปลกที่ว่า จอบเสียมของชาวบ้านที่ใช้ขุดลงไปในดินนั้น เกิดการผุกร่อนและหักลงอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ทั้งที่ยังเป็นของใหม่อยู่แท้ๆ ชาวบ้านจึงได้ทำการสืบค้นและพบกับสาเหตุที่แท้จริงว่า ภายในแผ่นดินภูเขาควายนั้น มีแร่ธาตุอันมหัศจรรย์อยู่ ซึ่งก็คือหินกินเหล็กนั่นเอง อำนาจของหินกินเหล็กนั้นสามารถทำลายเนื้อเหล็กกล้าชั้นดีให้ผุกร่อนลงได้ ในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ยังเชื่อกันอีกว่ามันมีอำนาจทางมหาอุดหยุดกระสุนได้ เช่นเดียวกันกับเหล็กไหล ดังนั้นผู้รู้จึงสันนิษฐานและเชื่อกันว่าน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่เป็นคนละชนิดกัน ซึ่งเหล็กไหลแท้ๆนั้นจะมีอำนาจด้านการกินไฟและไฟฟ้า ของเหล่านี้นับว่าเป็นของแปลกมีอาถรรพ์มีจิตวิญญาณอยู่ในตัว หินกินเหล็กเคยเป็นข่าวดังทางหน้าหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่มาแล้วหลายครั้ง เชื่อกันว่าหลายๆท่านในวงการนี้น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงของแร่กายสิทธิ์ชนิดนี้มากันบ้างนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม